สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวราศีมิถุนค่ะ มาดูกันนะคะว่าชาวราศีมิถุน โชคชะตาความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ วันที่ 1-15 มิถุนายนนี้ค่ะ ลัคนาสถิตอยู่ราศีมิถุนก็ดูได้เช่นกันหรือแม้แต่กระทั่งว่าดาวศุกร์นะคะ อาจจะไม่ตรงกับชาวมิถุนบางท่านก็ต้องขออภัยณที่นี้จริงๆค่ะ มาดูกันนะคะ ชาวราศีมิถุนค่ะ นะคะ รู้สึกว่าตัวตนของคุณช่วงนี้ กับคนในครอบครัวหรือคนรักของคุณนะคะ รู้สึกว่าจะความสัมพันธ์นะคะ เงียบๆหายไปหรือเปล่าเอ่ย อยู่กันเพราะภาระหน้าที่หรือเปล่านะคะ หรือว่าช่วงนี้อาจจะมีปัญหาวุ่นวายเข้ามานะคะทำให้สองคนไม่ค่อยมีเวลาเข้าหากันเลยนะคะ ตรงนี้อาจจะเป็นปัญหาเรื่องหน้าที่การงานเป็นอุปสรรคนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งว่าชาวมิถุนช่วงนี้ตัวตนของคุณกับคู่ของคุณ หรือแม้แต่กระทั่งคู่ของคุณเองนั่นแหละค่ะนะคะ ลักษณะที่ว่า เขาเรียกว่าอะไรดีเอ่ย มองว่า ถ้าตัวตนของคุณนะคะ มีปัญหาชีวิตอยู่ หรือ มีอุปสรรคในเรื่องหน้าที่การงานอยู่นะคะ ชีวิตไม่ราบรื่น เราก็ยังเห็นว่าคู่ของคุณนะคะ คอยพยุงคอยช่วยเหลือคุณอยู่นะช่วงนี้นะคะ นี่คือสำหรับคนที่มีครอบครัว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมองว่าช่วงนี้คุณสองคนนะคะ เหมือนกับว่าไม่ค่อยมีเวลาให้กันเลยนะคะ ที่เรามองเห็นว่าไม่ค่อยมีเวลาอาจจะเป็นคู่ของคุณงานยุ่งก็เป็นไปได้นะคะ ตรงนี้ทำให้เรื่องราวของความรักฉันหนุ่มสาวหรือความรัก ฉันแฟนอะไรประมาณเนี้ยนะคะ คือมันมองไม่เห็นตรงนี้มันน่าจะแบบว่า ไม่ค่อยสนใจเรื่องของความรักแล้วอะค่ะนะคะ สนใจโฟกัสในเรื่องหน้าที่ความเป็นอยู่ชีวิตการงานซะส่วนใหญ่ซะมากกว่านะคะ นี่คือเรื่องราวของชาวมิถุนค่ะ ส่วนคนที่มีประเด็นนะคะ คนที่มีประเด็นเราก็เห็นว่าความสัมพันธ์ของคุณน่ะกับเขา เราเห็นว่าคุณมีคู่อยู่หรือเปล่าเอ่ยชาวมิถุน นะคะ คุณมีคู่ครองของคุณอยู่แล้ว แล้วบังเอิญมันมีอะไรก่อนหน้านี้ที่คุณอาจจะไปมีความรู้สึกนะคะ กับคนอื่นก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ ความรู้สึกกับคนอื่นตรงนี้ มันฟ้องมาให้นะ ทำให้คุณรู้สึกว่า ปัญหาวุ่นวายมันมีเยอะแยะเกินไปนะคะเลยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณปล่อยวางละนะคะปล่อยวางความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ละ มันมีอะไรที่คุณมองไม่เห็นหนทางออกนะคะในความสัมพันธ์มันมีอุปสรรคเต็มไปหมดเลยนะคะหรือแม้แต่กระทั่งว่าชาวมิถุนคุณไปรักคนหนึ่งแต่เขาบังเอิญมีคู่นะคะตรงนี้แหละคือประเด็นทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่รู้จะทำยังไงดีปล่อยวางซะดีกว่านะคะถอดใจซะดีกว่าเสียดายก็เสียดายเสียใจก็เสียใจแต่ทำอะไรไม่ได้นอกจากว่าปล่อยวางเท่านั้นเองนะคะนี่ก็คือเรื่องราวของคนที่มีประเด็นค่ะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่า คนนั้นของชาวมิถุนค่ะจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เรื่องราวอาจจะสลับกันได้สักนิดนะคะต้องบอกไว้ก่อนนะ โอ้ เรามองว่าคุณกับเขาน่าจะห่างเหินกันแล้วนะคะตัวเขาเองก็ห่างเหินกับคุณค่ะนะคะมันเป็นความสัมพันธ์ที่น่าจะเป็นฝ่ายเขาเองหรือเปล่าที่เป็นฝ่ายยื้อความสัมพันธ์มาตลอดเวลาเลยนะคะอาจจะมีแนวโน้มความเป็นไปได้แล้วล่ะว่าฝ่ายที่มีคู่อยู่แล้วมีตัวจริงอยู่แล้วก็คือฝั่งมิถุนแต่บังเอิญไปมีใจนอกลู่นอกทางนอกใจนะคะหรือแม้แต่ทั้งว่าคุณไปมีความสัมพันธ์กับเขาคนนั้นของคุณนะคะแต่ทางนี้เขาก็บอกมาได้แล้วล่ะว่าเขาก็เสียดายเวลานะคะที่สูญเสียไปนะคะยื้อทุกสิ่งทุกอย่างแล้วไม่อยากจะให้ความสัมพันธ์นั้น มันจบลงนะคะแต่ทางนี้ทางนั้น มันต้านทานไม่ไหว ตอนนี้เราก็เชื่อว่าเขาเริ่มมั่นใจในตัวเองมากขึ้นเริ่มมองเห็นค่าของตัวเองมากขึ้นนะคะก็อยู่ในห่วงของเวลาพักใจเช่นกันนะคะ คือหวังอย่างเดียวขอให้ตัวเองมีความประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานการเงินก็เพียงพอนะคะรู้ทั้งรู้แหละว่าชาวมิถุนน่ะยังไงก็มองเห็นว่าคนของคุณนะคะมีค่าเสมอมีค่ามากกว่าเขานะคะนี่แหละค่ะคือสิ่งที่เขาพยายามรั้งคุณไว้พยายามยื้อคุณไว้อยู่นะคะเผื่อว่าสักวันหนึ่งคุณจะมองเห็นเขามีค่าบ้างแต่ทางนี้ทางนั้นจนแล้วจนรอดมันก็มองไม่เห็นอะไรเลยนะคะมันไม่ได้อะไรมาเนี่ยได้แต่ความว่างเปล่าได้แต่รักษาหัวใจของตัวเองเท่านั้นเองนะคะ มันเป็นอะไรที่เขาก็ไม่คาดฝันน่ะเราเชื่อว่าเขาก็ไม่คาดคิดมาก่อนแหละนะคะว่าชาวมิถุนจะหวนกลับไป คนเก่าของคุณนะคะตรงนี้ เขาก็พยายามประคับประคองทุกสิ่งทุกอย่างทำเพื่อชาวมิถุนหมดเลยนะแบ่งรับแบ่งสู้หมดทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าตัวเขาเองจะเหนื่อยใจยังไงก็ตามทีนะคะเขาทำเพื่อชาวมิถุนแต่ผลสรุปสุดท้ายแล้วมันไม่เห็นอะไรเลยจริงๆนะคะมันเห็นได้แต่ความว่างเปล่า ตัวเองต้องมาดูแลหัวใจตัวเองส่วนชาวมิถุนเองคุณ เรามองว่าคุณกลับไปหาคนเก่าของคุณนะคะเพราะคนเก่าของคุณคุณเห็นว่าเขามีคุณค่ามากกว่านะคะเท่านั้นเองเรื่องราวอาจจะสลับกันได้สักนิดนะคะเดี๋ยวมาดูแนวโน้มค่ะ นะคะมาดูความในใจไม่ใช่แนวโน้มมาดูความในใจก่อนนะว่าชาวมิถุนอยากจะสื่ออะไรเขารับรู้นะคะ ประเด็นเลยก็คือ มันเป็นความสุขมันเป็นความรักนะคะแต่ความรักความสุขตรงนี้มันเป็นความรัก3คนนะคะ แล้วเราก็เชื่อว่าชาวมิถุนคุณก็เคยคิดจะเหมือนกับสร้างครอบครัวกันกับอีกกับเขาแล้วนะคะกับคนที่คุณคิดอยู่ตอนนี้แหละนะคะ คือเคยรักกันมั่นคงมาระดับหนึ่งแล้วอะแต่ความรักครั้งนี้มันเป็นความรักของ3คนนะคะซึ่งมันต้องมีทางออกทางใดทางหนึ่งแล้วบังเอิญทางออกทางใดทางหนึ่งอะ มันกลับกลายเป็นว่าชาวมิถุนเลือกที่จะทิ้งเขาหรือเปล่านะคะเพราะตะกี้มันฟ้องขึ้นมาอยู่แล้วว่าเขารักษาใจนะคะ โอเคชัดเจนแล้วล่ะมันอุปสรรคเยอะเราเชื่อว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอ่ะมันมีทั้งอุปสรรคไปหมดเลยในเรื่องของครอบครัวด้วยนะคะหรือแม้กระทั่งว่า อีกหนึ่งคนนะคะอีกหนึ่งคนในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เป็นอุปสรรคนะคะที่จะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอ่ะมันไปต่อได้ไม่ไกลมากกว่านี้ละ จบค่ะทั้งที่คุณเลือกที่จะตัดจบคุณเลือกที่จะจบกับเขาเลยทั้งที่คุณมีทางออก ที่ดีกว่านี้อยู่แล้วนะคะเราบอกได้เลยทางออกมันมีอยู่แล้วตรงหน้าคุณเพียงแต่คุณไม่สนใจทางออกในหนทางครั้งนี้คุณไม่ได้คิดจะแก้ไขปัญหาทางอื่นแต่คุณเลือกที่จะตัดความสัมพันธ์กับเขาคนนั้นของคุณนะคะทำให้คุณรู้สึกว่า กลับกลายเป็นว่าเรามองว่าฝ่ายคุณก็ คิดมากคิดเยอะนะคะเอาง่ายๆตัดจบแต่คุณก็เครียดไม่เบา นะคะตัดจบเพื่อทุกสิ่งทุกอย่างหลุดพ้นพันธนาการต่อกันตัดจบเพื่อจบสิ้นปัญหาจะได้ไม่ต้องมามีปัญหาตามมาตัดจบเพื่อตัวเองไปเริ่มต้นใหม่นะคะเขาฟ้องชัดเจนมากตัดจบเพื่อตัวเองไปเริ่มต้นใหม่เริ่มความสัมพันธ์ใหม่กับคนอื่นนะคะนี่คือประเด็นของชาวมิถุนสิ่งที่อยู่ในใจของคุณค่ะ คุณตัดจบอะเรื่องราวความรักของคุณมันจบกันอะนะคะคุณอาจจะเป็นฝ่ายคนทำเองก็เป็นไปได้เป็นฝ่ายตัดจบเองก็เป็นไปได้ทั้งที่ มีเขาเรียกว่าการตัดสินตรงนี้มันมีเรื่องราวอย่างอื่นเข้ามาให้เลือกอยู่แล้วนะคะมันมีหนทางอื่นให้คุณเลือกอยู่แล้วแต่คุณไม่เลือกคุณเลือกทางนี้ทางเดียวนะคะคือจบสิ้นจริงๆมาดูค่ะ เขาคนนั้นของคุณนะคะ ชาวมิถุนคบกันเนี่ยเขาเปย์ให้คุณหรือเปล่าเราอยากทราบได้นะคะมีการเปย์เงินด้วยหรือเปล่ามีการดูแล support ทุกสิ่งทุกอย่างหรือเปล่าทั้งที่ตัวเขาก็ไม่เคยได้สถานะอะไรกับคุณเลยนะคะมันฟ้องขึ้นมาว่าสถานะที่คุณมอบให้เขาอ่ะมันก็แค่เป็นที่สองมันก็แค่อยู่ในมุมมืดเท่านั้นเองนะคะแถมยังก็ยอมพยายามเปย์พยายามทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อมิถุนจริงๆนะคะ แบ่งรับแบ่งสู้ทุกอย่างเนี่ยเขาฟ้องมาตลอดนะคะว่าพยายามยื้อความสัมพันธ์ทั้งที่ก็รู้อยู่แล้วว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจะจืดจางแล้วล่ะหรือมันจืดจางแล้วก็เป็นไปได้นะคะ คือทำทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะให้ความรักตรงนี้มันยั่งยืนให้มันประสบความสำเร็จไม่ให้มันล้มไม่ให้มันต้องแยกจากกันไปไหนนะคะด้วยความที่ถ้าบอกว่าเขารักคุณไหมรักค่ะไม่รักได้ยังไงก็ตอนนี้เขายังมีความวิตกกังวลอยู่เลยยังคิดถึงเรื่องราวในอดีตอยู่เลยนะคะ ขอดูหน่อยนะคะคืออะไร โอเค เขายื้อคุณทุกสิ่งทุกอย่างเปย์ทั้งเงินเปย์ทั้งหัวใจนะคะทำทุกสิ่งทุกอย่างยอมเป็นที่สองหรือยอมเป็นมุมมืดของชาวมิถุนเขาก็ยอมทั้งนี้ทั้งนั้น พยายามยื้อเพื่อไม่ให้คุณกลับไปหาคนของคุณนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันไม่เป็นผลสิ่งที่เขายื้อนะคะทำทุกสิ่งทุกอย่างละนะคะตรงนี้คือทำให้เขาคิดมากคิดเยอะนะคะที่ปัญหามันตามมาตรงนี้ปัญหาที่ตามมาตรงนี้คืออะไรก็คือสิ่งที่ชาวมิถุนคุณตัดเขานั่นแหละค่ะนะคะคุณตัดจบอย่างเดียวเลยนะคะคุณไม่ยอมเลือกหนทางอื่นเลยนะคะคุณไม่เลือกที่จะ เคลียร์ไม่เลือกที่จะหันหน้ามาคุยนะคะคุณเลือกอย่างเดียวคือตัดจบละนะคะทางออกอีกทางคุณก็ไม่ยอมเลือกนะคะนี่ก็คือสิ่งที่เขารู้สึกว่าทำไมมันต้องเป็นแบบนี้ก็ในเมื่อเขาทุ่มให้คุณทุกอย่างยอมอยู่แม้แต่สถานะในมุมที่คุณไม่เคย ชี้ชัดว่าเขาคือแฟนคือคนของคุณนะคะเขายอมอยู่ในมุมที่คุณปิดบังเขาก็ได้นะคะตรงนี้ ทั้งเปย์ด้วยเงินด้วยเปย์ทั้งหัวใจด้วยผลสรุปสุดท้ายก็ได้มาเยียวยาหัวใจของตัวเองคนเดียวนะคะไม่มีอะไรให้เลยนะคะตรงนี้ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าแนวโน้มค่ะจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เรื่องราวอาจจะสลับกันได้นิดนึงนะคะต้องบอกไว้ก่อนนะคะอุ๊ยตายแล้วเดี๋ยวก่อนนะคะ ลูกอีแม่ล่วง ขอลบหน่อยเถอะ โอเคค่ะ มาดูแนวโน้มฝั่งชาวมิถุนนะคะว่าจะเป็นยังไง มันเป็นความสัมพันธ์ที่ว่ามันไม่โอเคอยู่แล้วอะมันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่มั่นคงอยู่แล้วนะคะแล้วมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันรักๆเลิกๆมาก่อนหน้านี้แล้วด้วยนะคะทำให้ชาวมิถุนรู้สึกว่าคุณตัดจบดีกว่านะคะแต่การตัดจบของคุณอ่ะมันกลับกลายเป็นว่ามันเป็นบาดแผลในใจของคุณที่คุณกระทำแบบนี้นะคะ คุณตัดจบไปแล้วแต่ใจของคุณคุณยังเหมือนกับว่าคุณก็ยังคงมีเขาอยู่ในใจนะคะไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปไหน มันมาจากผลของการกระทำของคุณทั้งนั้นเลยล้วนๆเลยนะคะตรงนี้แต่เขาก็บอกมาว่าทุกวันนี้ชาวมิถุนคุณก็พยายามไม่ได้มาสนใจไม่ได้ยี่ละละนะคะเพราะคุณรู้อยู่แล้วนะคะคุณรู้ชี้ชัดด้วยตัวของคุณเองว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมองไม่เห็นโอกาสความเป็นไปได้ที่คุณจะยกสถานะเขาที่คุณจะ บ่งชี้ได้ว่าเขาคือคนของคุณที่ชัดเจนนะคะคือเอาออกสถานะเอาออกสาธารณะก็ไม่ได้เอามาเป็นตัวจริงเสียงจริงก็ไม่ได้นะคะตรงนี้ทำให้รู้สึกว่า ชัดเจนกับตัวเองอะว่า โอเคในเมื่อมันเป็นไปไม่ได้ก็เริ่มที่จะปล่อยวางไม่ได้มายี่ละไม่ได้มาคิดเยอะไม่ได้มาคิดอะไรมากมายนะคะหาความสุขเข้าหาตัวเองอย่างเดียวนะคะพยายามหาความสุขโดยชนิดที่ว่าคุณ ถ้าจะให้มองว่า พื้นฐานของความสุขคือเรื่องของฐานะการงานการเงินนะคะสิ่งที่คุณต้องการปัจจุบันนี้เท่านั้นเองค่ะเรื่องของความรักคุณเก็บไว้ในใจของคุณแล้วก็ไม่เคยมาเรียกร้องอะไรนะคะไม่เคยสนใจใยดีอะไรแล้วก็ไม่ค่อยจะแยะไม่คิดว่าไม่ได้เอามาเป็นที่ตั้งในชีวิตของคุณณปัจจุบันนี้นะคะพยายามทิ้งปัญหาไว้นั่นแหละ เราเชื่อว่าฝ่ายคุณเองนั่นแหละค่ะเป็นฝ่ายที่ทิ้งปัญหานะคะเพราะว่ามันไม่ทิ้งไม่ได้เรื่องราวตรงนี้มันไม่มีหนทางเลยนะคะมันมีอีกคนหนึ่งเป็นก้างขวางคออยู่นะคะมีอีกคนหนึ่งค่ะนะคะถ้าพูดตามเนื้อผ้าตรงนี้ก็คืออีกคนหนึ่งคอยเป็นอุปสรรคขวากหนามอยู่ของตัวตนของชาวมิถุนแล้วเราก็มั่นใจว่าชาวมิถุนคุณฝ่ายคุณน่าจะมีคนสองคนนะคะในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ โอเคค่ะอุปสรรคขวากหนามคือครอบครัวอุปสรรคขวากหนามของชาวมิถุนก็คือ1บางคู่ของชาวมิถุนอาจจะมีลูกแล้วด้วยซ้ำหรือชาวมิถุนบางคนอาจจะมีครอบครัวมีลูกแล้วด้วยซ้ำนี่คืออุปสรรคของคุณนะคะที่คุณรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นไปไม่ได้นะคะ คนของคุณยืนอยู่เห็นนะคะทำให้คุณต้องเลือกที่จะสนใจชีวิตครอบครัวสนใจชีวิตความมั่นคงสนใจความสุขของตัวเองนะคะโดยที่ก็เหมือนกับว่าเรื่องของเขาปล่อยวางแล้วจริงๆนะคะชาวมิถุน จบค่ะ มันฟ้องขึ้นมาว่าจบสนิทนะคะไม่มีอะไรใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์ครั้งนี้อีกต่อไปละนะคะ แล้วก็เห็นชาวมิถุนไม่คิดจะเคลียร์ด้วยไม่คิดจะ มา เขาเรียกว่าอะไรอะ มาตกลงพูดคุยกันนะคะ มาดูนะคะแนวโน้มฝั่งเขาค่ะ เขารู้แล้วล่ะนะคะต่างคนต่างจบจริงๆตัวเขาเองก็จบนะคะตัวเขาว่ามั่นใจได้เลยว่าเขาก็จบเช่นคุณ นะคะอาจจะเริ่มคิดได้ก็เป็นไปได้เริ่มดูแลรักษาตัวเองก็เป็นไปได้เริ่มเข้มแข็งเริ่มมีความมั่นใจในตัวเองนะคะเริ่มอยู่ได้แล้วก็เริ่มมองเห็นว่าตัวเองมีศักยภาพมากเพียงพอตัวเองมีคุณค่ามากเพียงพอนะคะจะไม่ไปจมปักกับเรื่องราวในอดีตแล้วนะทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงแล้วจริงๆนะคะนี่คือฝั่งเขาเช่นกันค่ะที่เขาก็เลือกที่จะจบละต่อไปนี้เขาจะ เราเห็นว่าถ้าเขาจะหวังอะไรนะคะ เราเชื่อว่าเขาก็น่าจะไปหวังน้ำบ่อหน้าแล้วล่ะ ไม่อยากสูญเสียหัวใจอีกต่อไปละนะคะสงสารหัวใจของตัวเองถ้าขืนยิ่ง คิดมากยิ่งเครียดมากก็ยิ่งสงสารหัวใจตัวเองนี่เขารู้ด้วยตัวของเขาเองนะคะรู้ด้วยความคิดของเขาเองอาจจะเป็นการรับรู้แบบ ด้วยกาลเวลาด้วยสถานะตอนนี้ด้วยเหตุการณ์ตอนนี้ว่ามันจบกันไปจริงๆแล้วนะคะทำให้เขารู้ตัวเองอะนะคะว่ามองตัวเองดีกว่านะคะสนใจตัวเองดีกว่านะคะหวังน้ำบ่อหน้าดีกว่าอะไรประมาณนี้ชีวิตเขายังมีความหวังค่ะนะคะชีวิตเขายังมีความหวังไม่ว่าความหวังนั้นจะเป็นความหวังเรื่องอะไรแต่เขายังคงมีความหวังนะคะในวันข้างหน้านี้นะคะกับโลกใบใหม่นะคะกับงานกับเงินหรือแม้แต่กระทั่งสถานะกับคนใหม่ก็ตามทีนะคะเขาก็ยังคงมีความหวังแล้วล่ะ คือไม่อยากจะมานั่ง เอาหัวใจของตัวเองอะไปวางทิ้งไว้กับอดีตที่มันตายไปแล้วอะค่ะนะคะไม่เอาแล้วจริงๆค่ะนะคะเขาไม่เอาหัวใจของตัวเองไปวางทิ้งไว้กับไอ้เรื่องปัญหาความรักในอดีตที่ว่ารักอะนะคะรักอย่างเดียวแต่คุณไปรักคนอื่นอะไรประมาณนี้นะคะนี่คือเขาฟ้องมาชัดเจนนะแล้วบังเอิญเขาอาจจะรู้ด้วยตัวของเขาเองก็ได้นะคะเขาอาจจะไปจับโป๊ะอะไรก็ได้นะคะว่าชาวมิถุนอ๋อ สรุปแล้วคุณยังรักคนของคุณอยู่เหรอคุณยังรักคนเก่าของคุณอยู่เหรอคุณหวนกลับไปหาคนเก่าของคุณอยู่เหรอนี่แหละค่ะนะคะสิ่งที่เขามอบให้คุณและคุณให้เขาได้แค่นี้จริงๆเขาก็ต้องเขาเรียกว่าอะไรก็ต้องต่อสู้เพื่อตัวเองนะคะก็ต้องปกป้องหัวใจของตัวเองเพื่อยืนหยัดในวันข้างหน้านี้ให้ได้เท่านั้นเดี๋ยวมาดูนะคะว่า บทสรุปค่ะจะเป็นยังไงบ้างนะคะ มาดูบทสรุปของชาวมิถุนค่ะ สรุปตัดจบเขาเองก็มาเสียใจเองเราเชื่อว่าอย่างน้อยๆต่อให้คุณไม่ได้คิดถึงเขาต่อให้คุณไม่มีเขามาเป็นสรณะทุกวันนี้ต่อให้ไม่ได้มาโฟกัสเรื่องของเขาเป็นเรื่องใหญ่คุณไปโฟกัสเรื่องฐานะชีวิตความเป็นอยู่ของคุณคุณไปโฟกัสเรื่องครอบครัวของคุณแต่ใจของคุณลึกๆจริงๆคุณก็เสียใจที่คุณกระทำแบบนี้นะคะใจลึกๆจริงๆคุณยังไม่ได้ปล่อยวางเขาคุณยังไม่ได้ลืมเขาแน่นอนนะคะตรงนี้มันฟ้องชัดเจนคุณก็ยังคงเสน่หาเขาแหละนะคะมันขึ้นมาว่าแบบเสน่หานะ คุณแพ้ใจตัวเองอะ เพียงแต่คุณบอกใครไม่ได้เพียงแต่คุณเปิดเผยความรู้สึกของตัวเองไม่ได้เท่านั้นเองนะคะ เขาบอกว่าความมั่นคง ความในใจของคุณลึกๆจริงๆคุณก็ยังมีใจให้เขาแหละ เพียงแต่ว่าทุกวันนี้คุณไม่ได้คิดอะไรมากแล้วคุณหวังว่าจะลืมเขาให้ได้สักวันหนึ่งเท่านั้นเอง นะคะ นี่คือบทสรุปของชาวมิถุนค่ะเรื่องเราอาจจะสลับกันได้นะเท่านั้นเองนะคะ จริงๆอ่ะคุณรู้ชะตาอยู่แล้วว่าวันข้างหน้าคุณต้องตัดสินใจแบบนี้นะคะแต่เพียงแต่ว่าคุณก็ยังเลือกที่จะลองดูก่อนลองประคับประคองดูก่อนลองคบหาดูก่อนทั้งๆที่รู้อยู่แล้วว่า ผลสรุปสุดท้ายอาจจะเป็นฝ่ายชาวมิถุนที่ต้องเป็นฝ่ายทิ้งเข้าไป นะคะแต่คุณก็ยังทำให้เขาเจ็บช้ำน้ำใจนี่ก็คือบทสรุปของชาวมิถุนสำหรับคนที่มีประเด็นนะ อาจจะเป็นเขาก็ได้นะคะ ต้องบอกนิดนึงก่อนเรื่องราวอาจจะสลับกันได้ เดี๋ยวชาวมิถุนน้อยใจว่าทำไมว่าชาวมิถุนเป็นฝ่ายกระทำนะคะ ตรงนี้แต่ไพ่อะ ทำนายดวงชะตาของชาวมิถุนแล้วมันมาขึ้นฝั่งมิถุนก็เลยต้องทำนายแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูค่ะคนโสดบ้างว่าจะเป็นยังไงบ้างเอ่ย โสดค่ะโสด โสด คู่มาแล้วค่ะ คนโสด อาจจะเป็นธาตุลมด้วยเปล่าธาตุลมด้วยกันเองหรือเปล่าคะ นะคะคนโสดคุณอาจจะได้พบเจอใครสักคนหนึ่งแล้วนะคะชาวโสด อาจจะพบมาจากการเดินทางก็เป็นไปได้นะคะ ว้าวมีคนเข้าหาตัวตนของชาวมิถุนจริงๆค่ะ นะคะ พบจากการทำงานพบจากการเดินทางนะคะแต่เขาบอกมาว่าชาวมิถุนคุณก็ยังไม่พร้อมที่จะจริงจังกับใครหรอกคุณก็ยังอยากจะใช้ชีวิตโสดแบบนี้แหละให้มันคุ้มค่าคุยไปได้เรื่อยๆนะคะคือพบเจอใครใครชอบคุณคุณก็ชอบเขาใครชอบคุณคุณก็คุยกับเขาขอคุยไปก่อนเรื่อยๆนะคะลักษณะของชาวมิถุนก็น่าจะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะคะตัวตนของคุณมันก็คือชาวธาตุลมนะคะ ลมก็คือ เปลี่ยนไปได้เรื่อยๆหรือเปล่าไม่ทราบได้นะคะ เขาบอกมาว่ามีคนเข้าหาคุณค่ะคุณขอคุยเรื่อยๆก่อน นะคะมีข่าวดีในเรื่องของความสัมพันธ์มีความสัมพันธ์ครั้งใหม่มีคนมาจีบนะคะตรงนี้ของชาวมิถุน แต่เราก็เชื่อว่าชาวมิถุนช่วงนี้คุณก็ทำตัวแบบสบายๆแหละพบใครใครเข้ามาคุยคุณก็คุยด้วยนะคะแต่ถ้าจะให้พร้อมที่จะเปิดใจ คุณก็เปิดใจแต่คุณไม่คิดจะจริงจังนะคะต้องบอกแบบนี้อาจจะเป็นลักษณะของชาวมิถุนเองหรือเปล่าพื้นฐานของคุณเนี่ยเป็นคนเจ้าชู้หรือเปล่าหรือแม้แต่กระทั่งว่าอาจจะเป็นคนที่ว่าคุณเป็นคนมีเสน่ห์ในตัวเองก็เป็นไปได้นะคะทำให้คนนู้นคนนี้เขาอยากจะเข้าหาตัวตนของคุณทำให้คนอื่นเขาอยากจะคุยกับคุณนะคะแต่ตัวตนของคุณก็ขอเหมือนกับว่าก็บริหารเสน่ห์ไปเรื่อยก่อนอะไรประมาณนี้นะคะ ชัดเจนมากๆเพราะว่าเราเชื่อว่ามันอยู่ในห่วงที่เวลาคุณกำลังตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะในชีวิตก็เป็นไปได้ หรือแม้แต่กระทั่งว่าคุณมีคนเข้ามาทีเดียวกัน2 คน 3 คนมันก็เลยทำให้คุณว่ายังไม่พร้อมที่จะตัดสินใจใครคนใดคนหนึ่งอยู่ในห่วงของการตัดสินใจนะคะ เดี๋ยวมาดูค่ะ โอ้ชีวิตเพิ่งเริ่มต้นใหม่ ชีวิตเดิมของคุณนะคะเขาบอกมาว่าคุณเพิ่งเจ็บกับ คุณเพิ่งเสียใจคุณเพิ่งเลิกรานะคะ ต้องเลิกรากับอดีตคู่รักของคุณมาเลยนะคะทำให้ ตอนนี้อาจจะเป็นไปได้ก็เป็นไปได้หรือแม้แต่กระทั่งว่าคุณอาจจะอดีตนานแล้วไม่ใช่เพิ่งเลิกนานแล้วคุณเคยมีปมเรื่องราวของความรักที่คุณอาจจะเคยโดนคนอื่นเทมานะคะทำให้ต่อไปเนี้ยคุณจะคุยกับใครคุณก็จะเป็นฝ่ายโปรยเสน่ห์บ้างนะคะขอคุยไปเรื่อยๆก่อนอะไรประมาณนี้นะนี่จริงๆด้วยล่ะ นะคะคุณยังมีอดีตอะนะคะคุณมีอดีตที่คุณเจ็บช้ำน้ำใจมามันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่า ขอคุยไปก่อนขอบริหารเสน่ห์ไปก่อนนะคะ บริหารเสน่ห์แจกรักทั่วถึงก่อนแต่ไม่ตัดสินใจเลือกใครนะคะยังไม่พร้อมที่จะจริงจังกับใครมากนัก ว้ายอยากจะใช้ชีวิตอิสระโลกแห่งความโสดโลกของคนโสดไปนะคะนี่ก็คือเรื่องราวของชาวมิถุนคนโสดนะแต่เขาก็บอกมาว่าคู่ของคุณเข้ามาแล้วนะคะ คนโสด เลือกดูเอาค่ะ เพราะว่าเราเห็นว่าบางครั้งชาวมิถุนคุณอยู่คนเดียวได้อะคุณบอกคุณอยู่คนเดียวได้สบายแบบนี้ดีละไม่ต้องมานั่งมีภาระหน้าที่รับผิดชอบอะไรไม่ต้องมานั่งรับผิดชอบวุ่นวายอะไรใจนะคะแค่นี้มันเบาตัวดีละแค่นี้มันไม่ต้องมานั่ง หาเหาใส่หัวนะคะต้องใช้คำนี้ไม่ต้องมานั่งหาเหาใส่หัวก็คุยไปได้เรื่อยๆก่อนอะไรประมาณนั้นนะคะ ว้าวมีอคติเรื่องราวของความรักจริงๆแหละคุณอาจจะเคยพบเจอเรื่องราวของความรักที่แย่ๆมาครั้งหนึ่งในชีวิตแต่ไม่รู้เมื่อไหร่อาจจะเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตนานมาแล้วก็เป็นไปได้นะคะตรงนี้ทำให้คุณไม่เปิดใจให้ใครง่ายๆซะทีเดียวโฟกัสการงานเงินค่ะอยากจะเก็บเงินอย่างเดียวละชาวมิถุนช่วงนี้นะคะคือ เขาเรียกว่าอะไรอยากจะสร้างเนื้อสร้างตัวแล้วก็มีครอบครัวที่อบอุ่นในวันข้างหน้าจริงๆนะคะคือตอนนี้ยังไม่พร้อมหรอกขอสร้างเนื้อสร้างตัวก่อนแล้วเรื่องครอบครัวตามมาทีหลังนะคะ นี่ก็คือเรื่องราวของคนโสดชาวมิถุนค่ะ โอเคเขาบอกมาว่า คุณน่ะ ไม่สมหวังความรักมาแบบชนิดที่ว่าไม่คาดคิดไม่คาดฝันในชีวิตนะคะเราเชื่อว่าบางครั้งบางคราวชาวมิถุน คุณอาจจะเป็นคนที่ลักษณะนะคุณอาจจะคิดว่าตัวเองอ่ะ ไม่ประสบความสำเร็จเรื่องของความรักก็เป็นไปได้นะคะช่วงนี้ก็เลยแบบว่าขอคุยไปก่อนเถอะอะไรประมาณนี้บริหารเสน่ห์ไปก่อนนะขอเก็บเงินสร้างเนื้อสร้างตัวแล้วค่อยมีครอบครัวกันมากันในอนาคตวันข้างหน้านี้ก็ไม่ได้สายเกินไปนะคะนี่คือเขาบอกบทสรุปของชาวมิถุนให้ค่ะโอ้ทำไมขึ้นมาหลายรอบจังเลยบริหารเสน่ห์ชาวมิถุนและจริงๆอะนะคะพื้นเพนิสัยของชาวมิถุนคุณเป็นชาวธาตุลมนะคะคุณบริหารเสน่ห์เก่งอยู่แล้วนะคะคุณพลิ้วอยู่แล้วนะคะเรื่องตรงนี้นะคะโดยเฉพาะเรื่องของความเจ้าชู้ โอเคนะคะคลิปนี้ของชาวมิถุนก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ค่ะถ้าเรื่องตรงนี้สลับกันก็ขออภัยด้วยจริงๆนะคะแต่ก็แค่ว่ามันก็อยู่ในแบบนี้แหละนะคะมันก็ไม่ได้หลุดออกจากวงโคจรไปไหนนะคะ โอเคค่ะไว้ติดตามคลิปความรักธาตุลมนะคะคลิปนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ